สวัสดีค่ะ
คุณวิสารถ่ายวิดีโออยู่หรือเปล่า
อ๋อปิด
ใช่
เราโชว์ทุกอย่างหมดแล้วตอนเราไปขอวีซ่า
ใช่ใช่วีซ่ามันออกมาแล้วตรงนี้เขาจะมาเอาเพื่อ
ของเราเกรด6เกรดอะไรปะ
เจ็ดหก
เกรด6
ตรงนี้น่าจะดีกว่า
ไปนู่น ไม่อยากถ่ายรูปกันเหรอ <laughs> ไม่มีอารมณ์ใช่ไหม
เนี่ยลงมาใช่
เดินไกลแล้วร้อนแล้ว
ใช่ S N N 5 O
น่าจะเอารถมาหนัก
เนาะ กระเป๋าตรงนี้น่าจะลากได้
ลากได้อะแต่มันจะขาด <laughs> ขนาดเรามาเร็วนะเนี่ย ยังเสียเวลาเลย
ใช่ ทุ่มหนึ่ง เป็นชั่วโมงเลยนะ
อืม ก็ถึงเห็ดแล้วอ่ะ
ก็จะเห็นแล้ว
งวดที่แล้วเดือนตุลาได้เก็บอยู่ไอ้เห็ด ขาดำๆอ่ะพี่
อ๋อไออะไรนะลูกกิโลนะ ลูกกิโล
<laughs> เออ
อืม
เก็บได้2 ถังมาตากแห้งเหลือนิดเดียว
นิดเดียวใช่ ราคาดีอยู่ถ้าขายสดๆเลยอ่ะเป็นขายสดๆเลยแล้วก็ไทย
แต่เก็บเพลินเนาะเพราะว่ามันไม่ร้อนไง
อืม
เก็บเพลินเลย
ใช่
อยาก
เก็บผลไม้ปลาขายไหม
ฮะ
เก็บผลไม้พวกกุนซิก้าโปรก้าขายไหม
หนูไม่ได้เก็บไปดิหนูมาแค่เดือนตุลามันยังไม่มีลูก
ไม่ใช่มันหมดลูกไปแล้ว
เออ
มันหมดลูกไปแล้ว
เออ
ไม่เหลืออะไรเลยลูกกิโลนั่นแหละ
เออ
แล้วมาแล้วนี่กลับเดือนอะไรเนี่ย
หนูกลับเดือน วันที่1 มิถุนา
หนึ่งมิถุนายนแล้วทำไมโอ้ยมาไม่ได้จังหวะทำงานเลย 1 มิถุนา เออยังไม่ได้
กลับมาเพื่อที่จะมาขอวีซ่าปีครั้งแรกนี่แหละ ปกติหนูขอได้3 เดือน แต่เสือกขอ2 เดือน เพราะว่าแฟนหนูเป็นพ่อค้าร้านสตรอเบอรี่อะไรไง ไปรับผลไม้พวกผักพวกอะไรมาขาย
เออ
เออหนู
ทำไมนั่นน่ะทำไมมิถุนานี่เพิ่งจะเริ่ม
หน้าร้อนเลยแหละ
เออแล้วทีหลังต้องมาไอ้กรกฎาสิงหา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวได้มาอีก
ก็กลับมาแล้วก็ไปใหม่
ใช่ใช่
ใช่ใช่
แฟนหนูมันตื่นแต่ตี 3ตี 4พี่มันไม่มีเวลาหรอก แล้วหนูก็ไปช่วยอะไรเขาก็ไม่ได้พูดภาษาไม่ได้เขาจ้างคนขาย
นี่แหละพี่เขาขายพวกนี้แหละที่เขาขาย
เออจ้างคนขาย
มีไร่สตรอเบอรี่
จ้างหลานขายมี2 ร้าน
นี่ทำงานกับเขาแล้วเขาก็มีไร่สตรอเบอรี่เราก็
เองก็ไปรับสตรอเบอรี่เอาอะไรไปใส่ร้านให้หลานขาย
เงินดีจะตายถ้ามาหน้าร้อนนั่นน่ะ มิถุนา
เหงื่อโซมเลย
ว่างเขาให้ว่างวีซ่าเดือนนึงไหมกี่วัน
ฮะ
เขาให้ว่างวีซ่าไหม ฮะ
โอ้ยหนูขอวันไหนมันก็ให้วันนั้นมาให้แค่นั้นน่ะพี่มีการบอกหนูว่า หนูบินวันที่ 1ใช่ไหมถ้าหนูมาตมเกินเที่ยงคืน หนูจะอยู่เกินวีซ่าเขาบอกให้เขาบอกให้หนู มาตมก่อนเที่ยงคืน
เมื่อกี้เหมือนกัน
เออ
เมื่อกี้ใช่ไหมไอแอร์ไหม
จำกัดจำกี่มากเลยอ่ะ
ใช่เมื่อกี้มันก็บอกว่าให้มา
เพราะว่าเขาเลื่อน
แล้วก็เช็คเอาท์ตอน
ใช่เพราะว่าเขาเลื่อนตั๋วเราใช่ไหม
ใช่เขาเลื่อนตั๋ว
เออเราไม่ได้ผิดนะเราไม่ได้ผิดแต่เราต้องทำตามเขา
แล้วเมื่อกี้บอกว่า ถ้างั้นก็เลื่อนจากของวัน
เออวีซ่า
500 ยูโรเหรอพี่
500 บาทสิ
นึกว่า500 ยูโร
ตายพอดีดีตายพอดี อ๋อถ้าเกินวีซ่าเราเข้าประเทศนะ
ใช่
ไม่ให้อยู่เกินไง
ก็คือมันบอกเมื่อกี้บอกว่าพี่มีทางแก้ปัญหา
ปกติอ่ะพี่งวดที่แล้วเขาเผื่อให้หนูตั้งหลายวันนะ
แต่รอบนี้ทำไมไม่
ไม่เผื่อเลยเป๊ะๆเลยขอ2 เดือนก็ให้2 เดือนเป๊ะเลย
ก็อยู่ในครบกำหนดแต่ก็ไม่คิดจะอยู่เกินไม่ขอ
เออเราไม่คิดจะอยู่เกินอยู่แล้วแหละกลัวเกิน
อยากตัดในวันเวลาของเรา
แต่ตอนนี้ฟินแอร์เราเลื่อนตั๋วถึงพฤษภาถึงเดือนไหนอ่ะ
ยังกับ
ตอนแรกรู้ว่าวีซ่ารอบสองว่าต้องรออีกเดือน ว่าจ่ายตังค์
ขอดู
กลิ่นน้ำหอมชอบ แต่มันหลายกลิ่นรวมกันปวดหัว
โน่นโน่นโน่นร้านโน่น
ก็มาถึงตรงนี้นะคะเดินเพื่อที่จะไปรอขึ้นเครื่องบินนะคะ บินตอนกลางคืนนะก็จะบรรยากาศก็จะเงียบเหงานิดนึงนะไม่ค่อยมีคนนะเพราะว่าเรา มารอก่อนเวลานะคะมารอก่อนเวลาขึ้นเครื่องบินนะ ดูนะคะบรรยากาศเงียบมากนะคะท่านผู้ชม ถ้าคนขี้กลัวก็จะกลัวนะ แต่เราเป็นคน ไม่ค่อยกลัวอะไรนะ ไปไหนมาไหนก็ฉายเดี่ยวตลอดนะคะ ก็จะไม่ค่อยกลัวอะไรมากมายนะ เงียบไหมคะท่านผู้ชม ก็มีคนมารอ เล็กน้อยนะคะ ดูบรรยากาศวังเวงไหมคะ วังเวงวิโวเวมากท่านผู้ชม แต่ก็มันก็ปลอดภัยนะคะ สนามบินสุวรรณภูมินะ ค่อนข้างปลอดภัยนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในช่วงของโควิดนะคะ อยู่ในช่วงของโควิดก็จะ บรรยากาศเงียบนิดนึงนะ เพราะว่า เรามาล่วงหน้าเป็นชั่วโมงเนาะ คนมารอยังน้อยๆอยู่นะคะ ก็ บรรยากาศนะคะ ขาออกนะคะ ขาออก มานั่งรอขึ้นเครื่องนะคะ เดินไกลมาก เดินกว่าจะถึงก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม ก็มีบันไดเลื่อน แต่ไม่ใช้ชอบเดินไงเดินแล้วก็แบกกระเป๋าไม่รู้ขนอะไรไปนักหนานักหนัก นะคะท่านผู้ชม นี่คือสนามบินสุวรรณภูมินะคะ บินขึ้นเครื่องไปฟินแลนด์นะคะ เมื่อมาถึงสนามบินเฮลซิงกิแล้วนะคะ นี่ก็บรรยากาศก็มีหิมะตกเล็กน้อยนะคะ เดือนมีนานะ ก็แฟนก็พาไปเที่ยวนะคะ พาไปเที่ยวเกาะของประเทศฟินแลนด์นะคะ จะมีเกาะเล็กๆเยอะมากนะคะ น้ำที่เกาะจะใสกว่าน้ำที่ อยู่ ที่ชุมชนนะ ตรงนี้มันเป็นเกาะนะคะ เกาะที่ว่า มันจะมีฟาร์มปลานะ ฟาร์มปลาเขาเลี้ยงปลานะคะ เราก็มาดูเกาะนะ แล้วก็ พาไปชมรอบๆบริเวณ ประเทศฟินแลนด์นะคะ ช่วงหน้าร้อนก็จะสวยนะคะ ก็อยู่2 เดือนเองนะคะ ก็ถึงเวลาบินกลับไทยนะคะ กลับไทย วันที่ 31 พฤษภาคมนะคะ พ.ศ. 65 นะคะ มาแค่2 เดือนเองค่ะท่านผู้ชม แป๊บเดียวนะคะ ก็นี่คือบรรยากาศสนามบินนะคะ สนามบินเฮลซิงกิวันที่ 31 พฤษภาคมนะคะ พ.ศ. 65 นะคะ ก็ พาไปชมบรรยากาศด้านในนะคะ ก็นั่งเครื่องนะคะ ประมาณ 12 ชั่วโมงนะคะ ถึงประเทศไทยวันที่ 1 มิถุนายน 65 นะคะ ถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะคะ ก็ กลับไทยเดือนมิถุนายนนะคะ วันที่ 1 มิถุนายน 65 นะคะ ทุกคนก็ยังใส่หน้ากากอนามัยกันอยู่นะคะ แต่ว่า ไม่จำเป็นต้องกักตัวแล้วนะคะ รอบนี้นะคะ เพราะว่าเขาเปิดประเทศแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ยกเลิกการกักตัวทุกอย่าง คนที่ฉีดวัคซีนแล้วก็ไม่ต้องกักตัวนะคะ คนที่ไม่ฉีดวัคซีนก็ไม่ต้องกักตัวอีกต่อไปนะคะ เมื่อลงเครื่องแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ ไปเดินไปรอรับกระเป๋านะคะ แล้วก็กลับบ้านได้เลยนะคะ ไม่มีการ กักตัวแต่ประการใดนะคะ ก็เดินไกลมากกว่าจะถึง <laughs> ทางออกก็เดินไกลพอสมควรนะคะ ถ้า ใครเหนื่อยก็เดินบนทางเลื่อนนะ ทางเลื่อนก็สบายหน่อยนึง บางครั้งเราก็ใช้ทางเลื่อนนะ บางครั้งเราก็เดินเองนะคะ แล้วแต่เมื่อยมากเมื่อยน้อยเนาะ <laughs> ก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ ก็มาถึงตรงนี้นะคะ จุดตรวจเอกสารนะคะ วันที่ 1 มิถุนายน 65 นะคะ ยกเลิก Thailand Pass นะคะสำหรับพาสปอร์ตไทยนะคะ ตรวจเอกสารใบฉีดวัคซีนสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนแล้วนะคะ แล้วก็ตรวจเอกสาร ใบตรวจโควิดแบบ PCR สำหรับคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะ ตรวจเอกสารแล้วก็ผ่านฉลุยก็เดินทางต่อได้เลยนะคะ เพื่อไปรอรับกระเป๋านะคะท่านผู้ชม ก็ตรวจเอกสารตรวจพาสปอร์ตพิมพ์ลายนิ้วมือเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ออกมารอนะคะ ข้างนอกนะคะ ตรง จุด รอรับกระเป๋านะคะ รอรับกระเป๋านะคะ เมื่อรับกระเป๋าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เดินทางกลับบ้านได้นะคะ ไม่ต้องไปกักตัวนะคะ เพราะว่าเปิดประเทศแล้วนะคะ สุดยอดเลยมารอบนี้สบายมากนะคะ ชิลๆนะคะ แค่รอรับกระเป๋าเสร็จก็เดินทางกลับบ้านได้เลยค่ะ ท่านผู้ชม ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ และฝากกดติดตามด้วยนะคะ ช่องสบายใจไทยฟินค่ะ เอาไว้ รับชมตอนต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย